ที่ผ่านมาเคยยื่นบ้างไหมแผนนี้หรือเป็นการยื่นกับรัฐบาลยิ่งลักษณ์นี่ครั้งแรกครับ
เคยยื่นมาวันที่ 19ฮะแล้วก็ 23รัฐบาลประกาศออกไปเป็นนโยบาย
อ๋อ 19 อ๋อครับ
เพราะตอนนั้นกำลังดมความคิดจากสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรม
ครับ เรียกว่าเอามาพูดคุยกันหมดครับ
ชมรมธนาคารผมก็ถือว่าผมเป็นส่วนหนึ่ง
ฮะ
ของรัฐบาลที่จะต้องสะท้อนปัญหาเพราะ สภาที่ปรึกษานี่มีที่99คน
ครับ ฮะ
ซึ่งมาจากหลากหลายอาชีพ
อืมครับ
มีทั้ง6ฐานด้วยกัน
อืมฮะ
นะครับแล้วก็มาทุกอย่างมารวมอยู่ในนี้
ฮะ
ก็สามารถจะสะท้อนปัญหาไปสู่รัฐบาลได้อย่างนั้นผมว่ารัฐบาลรับฟัง
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็นำไปเป็นนโยบายตามที่ผมกราบเรียนมาตั้งแต่ต้นนะฮะ
เพราะว่าเป็นแผนที่เรียกว่าไม่ใช่ระดมเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่เรียกว่ากลุ่มภาคการเงินการธนาคารก็เรียกมาพูดมาคุย
ครับ
กลุ่มที่อยู่ในภาคธุรกิจอื่นก็เรียกว่ามาระดมกันความคิดหมด
ก็เราระดมทุกหน่วยงานบอกสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมชมรมธนาคารการเงินเราก็ต้องมาระดมความคิดกัน
อืม ครับ อืม
อย่างนั้นผมว่าเรารวบรวมหมดเพราะว่าเราเป็นหน่วยงานหน่วยเดียวที่
ครับ ครับ ครับ
สภาเดียวที่สามารถจะสะท้อนปัญหาไปสู่รัฐบาลได้
ครับ
เราก็หยิบยกตรงนี้มาเพื่อเสนอนโยบายรัฐบาล
อืมครับถ้าแผนทั้ง19ข้อที่ท่านอุทัยเสนอเนี่ยนะ บรรลุเป็นผลสำเร็จออกมาเนี่ยภาพใหม่ที่จะเกิดขึ้นในภาคเกษตรเนี่ยเป็นยังไง
คือผมอยากจะเรียนคุณนันงี้นะครับไอ้ภาพของเรามันก็เหมือนเดิมอะแต่วันรายละเอียดลึกๆลงไปรัฐบาลสมมติเรา
ครับ <laughs> ภาพเหมือนเดิม ครับ
คิดเรื่องเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรไม่รู้ว่าเพิ่มอะไรแล้วทำยังไง
อืม เพิ่มยังไงคือขาดรายละเอียด
บางทีมันกัดรายละเอียดทีนี้ผมก็จะเจาะลึกแต่ละภาพอะ
ครับ ฮะ
เพราะหลังจากวันที่ 23 สิงหาคม
ครับ
เมื่อวันที่ 30 กันยานี่ผมก็เอานโยบายรัฐบาลเนี่ยมาถกกันอีก
ครับ ฮะ
เอานโยบายที่เขาทำสำเร็จแล้วเนี่ยเมื่อวันที่
ครับ
23 สิงหาคมเนี่ยเอามาถกกัน
อืม
30 กันยา
ครับ
โดยนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์ซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมาเปิดให้แล้วก็
อ๋อ ที่ ดูด้านกฎหมายอืม
มาพูดคุยกันเรื่องนโยบายรัฐบาล
ครับ
อย่างนั้นผมว่าผมเองในฐานะที่ สะท้อนปัญหาไปให้สู่รัฐบาลแล้วก็ยังเอาปัญหานโยบายรัฐบาลนะ
ครับ
มาเจาะลึกลงไปอีกเพื่อให้แต่ละอันค่าแรง300
มาเจาะลึกลงไปอีก
บาทเป็นยังไง
ครับ
จำนำข้าวเป็นยังไง เพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรเป็นยังไง
ครับ
บ้านหลังแรกเป็นยังไง
ครับ
รถคันแรกเป็นยังไงเนี่ย
ก็เรียกว่าเอานำมาแลกเปลี่ยนกัน
เอามานำมาพิจารณาเพราะถ้าเรากลัวว่า
มา ครับ
ถ้าเราใช้วิธีแบบ ให้มากเกินไปเนี่ยมันจะเกิดปัญหาต่อ
อืม
GDP ของประเทศครับ
อืมก็เรียกว่านำมาพิจารณาแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะ
พิจารณาครับ ให้ข้อเสนอแนะเพราะว่าไม่ให้กระทบ
ไปด้วย
GDP นะฮะขณะนี้น้ำท่วมอย่าง GDP ลดทันที
อืม ครับ อืม
นะฮะอันนี้เราห่วงตรงนี้ครับ
เขาบอกว่าลดเยอะเหมือนกันนะ
อ๋อลดเยอะครับ
อืมโดยเฉพาะภาคเกษตรเนี่ยนะ
ลดเยอะเลย เกษตรนี่ลดเกือบ 1% เลยนะฮะ
<laughs> ใช่
ทำเล่นเลยนะ
มูลค่าความเสียหายเขาก็บอกว่าเท่าไหร่แสนกว่าล้านนะ
แสนกว่าล้านครับ
เออถ้านับรวมๆอาจจะแตะ200,000ได้นะท่านนะอืม
ยัง ผมบอกคุณนายตรงๆขณะนี้แม้แต่รัฐมนตรีกับรัฐมนตรีที่ไปนั่งอยู่ดอนเมืองยังพูดคนละทางเลย
ครับ ครับ
แล้วผมจะมาพูดถูกไงผมจะเอาจากสสช
<laughs> ครับ ครับ
สภาพัฒน์เท่านั้นเองมาพูด
อืม
เพราะผมกลัวว่ามันพูดไปรัฐมนตรีคนก็พูดอย่างรัฐมนตรีคนก็พูดอย่างนึงก็เลยไม่รู้ว่าอะไรค
ครับ สิบ คืรับ
อของแท้ของจริงปล่อยให้คนตื่นบานหมดอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าอะไรทำอะไรกันอยู่
ครับ ครับ ก็เรียกว่ามันเป็นปัญหาข้อมูลของบ้านเรานะท่านอุทัยนะอันนั้นคือประเด็นสำคัญที่เรียกว่าถกกันมาเยอะแล้ว
ใช่
คนนี้พูดอย่างคนนั้นพูดอย่างขาดการไอ้ล้อมรวมในเชิงของ
การบูรณาการอย่างที่นายกยิ่งลักษณ์ชอบพูดบูรณาการบูรณาการ
บูรณาการ บูรณาการ ครับใช่ต้องถึงเวลาต้องเอามาใช้แล้วล่ะ
นะฮะ